วันได้เห็นตัวอย่างของใครหลายคนที่เขาเข้ามาทำออนไลน์เพียงไม่กี่เดือนไม่กี่ปี แต่เขาสามารถมีเงินแสนมีเงินล้านได้ แล้ววันก็สามารถรู้ได้เลยครับว่าเหตุผลที่เขาทำได้คือหนึ่งเลยครับ มันมาจากความทุกข์ทรมานครับ การที่เขาไม่อยากได้อยู่ในจุดเดิม ไม่อยากได้ชีวิตเดิม อยากได้ชีวิตใหม่ สองครับเขามีแรงบันดาลใจครับเขาเห็นว่าบุคคลตัวอย่างที่เขาได้ไปเห็นมาเนี่ยเขาทำเพื่อสังคมครับเขาไม่ทำเพื่อตัวเขาเองด้วย แต่เขาไม่ได้ทำเพื่อเงินด้วย แต่เขาทำเพื่อใครหลายๆคนครับให้ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีครับในเมื่อวันที่เราตายไปครับ ยังมีคนได้ประโยชน์จากความรู้ที่เราได้เคยให้ นี่แหละครับคือจิตวิญญาณอุดมการณ์ของมนุษย์คนหนึ่งที่ได้ให้ใครหลายคนได้รู้สึกว่าเราตายไปแต่เรายังสร้างประโยชน์ให้กับสังคม นี่แหละครับคือสิ่งที่ดี และนี่แหละครับเมื่อเราจริงจังกับการทำออนไลน์จริงจังกับสิ่งที่เราได้เห็นอยู่ตรงหน้าแล้วทำเพื่อสังคมอะครับ สุดท้ายแล้วครับมันไม่มีทางเลยครับที่คุณจะไม่ได้อะไรกลับมา คุณไม่ได้เงินกลับมาก็จริงแต่คุณได้ให้ความรู้สึกดีๆกับตัวคุณมาแล้วอะคุณรู้ไหมครับว่าให้อะและคุณได้รับอัตโนมัติเลยนะว่าถึงบอกว่าถ้าเราทำออนไลน์แบบจริงจัง คุณอาจไม่ได้แค่เงินอย่างเดียวครับแต่คุณจะได้ความรู้สึกครับของการที่เป็นผู้ให้ และเขารู้สึกว่าขอบคุณมากนะครับวันนั้นที่ให้ความรู้ดีๆ แล้วผมเอาไปสานต่อธุรกิจผมเติบโตมากขึ้นเลย แล้วที่สำคัญนะครับผมเปลี่ยน mindset การใช้ชีวิต และทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ผมที่เปลี่ยน mindset แต่ครอบครัวของผมที่บ้านของผมเปลี่ยน mindset กันทุกคนเลยเพราะพี่วานถ้าสมมติว่าเขาได้ยินคำนี้ครับผมจะดีใจไหมผมโคตรดีใจเลยวันถึงบอกว่าทุกวันนี้ครับมันไม่ใช่แค่มาทำออนไลน์เพื่อหาเงินแล้ว แต่มันการมาทำออนไลน์นะครับมันทำให้เราเจอสังคมใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตใครคนใดคนหนึ่งและอีกหลาย ๆ คนได้ในเวลาเดียวกันเลย